สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 7 เดือนกรกฎาคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ดีมาได้เลยนะครับ VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับ FX Pro การดำเนินการที่รวดเร็วกับสินทรัพย์ให้เลือกมากกว่า 200 รายการใครสนใจนะครับ FX Pro เทรดไลค์กระโปครับเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลย Forex for You ครับนักทุนเพียงแค่ชวนเพื่อนของนักทุนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้รับทันทีครับ 50 US ดอลลาร์ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมสรุปข่าวเช้ากับกระผมครูเปานะครับเราพานักลงทุนไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาด Wall Street คืนที่ผ่านมากันก่อนเลยครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ครับผมปรับตัวปิดบวกไป 0.23% S&P 500 ปรับตัวปิดบวก 0.36% แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดบวก 0.35% ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันพุธเนื่องจากนักลงทุนปรับตัวรับรายงานการประชุมเดือนมิถุนายนของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งบ่งชี้ว่าเฟดมีความมุ่งมั่นที่จะสกัดกั้นการพุ่งขึ้นของอัตราเงินเฟ้อครับ คณะกรรมการเฟดนะครับมีการเปิดเผยรายงานการประชุมประจำวันที่ 14-15 มิถุนายนเมื่อวานนี้โดยใจความตอนหนึ่งระบุว่าเฟดมีความมุ่งมั่นที่จะใช้เครื่องมือในการควบคุมเงินเฟ้อโดยกรรมการเฟดส่วนใหญ่มีความเห็นตรงกันว่าการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมโดยมีแนวโน้มว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.5 หรือว่า 0.75% ในการประชุมเดือนกรกฎาคมนี้ คุณซัคริฟกินฟิชนักวิเคราะห์จากธนาคารเวลส์ฟาโกกล่าวว่ารายงานการประชุมเนี่ยได้มีการสะท้อนให้เห็นว่ากรรมการเฟดเล็งเห็นถึงผลกระทบของเงินเฟ้อและพยายามที่จะสื่อสารกับตลาดให้ชัดเจนเฟดมีความมุ่งมั่นที่จะใช้นโยบายคุมเข้มทางการเงินต่อไปหากเงินเฟ้อยังคงพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วแม้ว่าการดำเนินการดังกล่าวอาจจะทำให้เศรษฐกิจถดถอยลงเล็กน้อยก็ตามครับนี่คือสถานการณ์คืนที่ผ่านมาล่าสุดเลยนะครับนักลงทุนครับแล้วก็ยังมีเรื่องที่นักลงทุนเขายังกังวลกันอยู่บ้างนะครับก็คือในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอยเพราะมันมีสัญญาณครับนักลงทุนหลังจากตลาดพันธบัตรสหรัฐเกิดภาวะ inverted yield curve อีกครั้งแล้วเมื่อคืนนี้โดยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะสั้นนะครับมีการขยับดีดตัวสูงกว่าพันธบัตรระยะยาวซึ่งเป็นการบ่งชี้แนวโน้มการเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยครับ ขณะเดียวกันครับนักลงทุนก็ยังคงจับตาดูตัวเลขของการจ้างงานนอกภาคเกษตรหรือว่าตัวเลข Non-Farm Payroll ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์สำคัญที่ตลาดอาจจะเล่นกันได้ถามต่อครับเอ๊ะคุณครับแล้วแบบนี้นี่คือ ราคาทองกับราคาน้ำมันเป็นอย่างไรเรามาดูราคาน้ำมันกัน ราคาน้ำมันดิบคืนที่ผ่านมาก็มีการปรับตัวร่วงลงมาอย่างหนักเลยนะครับทำโลใหม่ก่อนที่จะมีการ rebound ในเวลาต่อมาครับในช่วงเช้านี้ก็เคลื่อนไหวอยู่แถวประมาณ 98 ถ้าเกิดว่าเป็นตัว WTI CFD นะครับปิดลบกันไปครับเนื่องจากความวิตกกังวลครับนักลงทุนเกี่ยวกับการที่เฟดเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยอาจจะทำให้เศรษฐกิจโลกเข้าสู่ภาวะถดถอย ก็เลยสร้างแรงลบให้กับสินค้าโภคภัณฑ์อย่างทองคำแล้วก็น้ำมันไปด้วย อีกประการหนึ่งตามที่สำนักข่าวใหญ่มีการรายงานเขาบอกว่าการที่ราคาน้ำมันกับตัวทองคำปรับตัวลดลงเนี่ยหลักๆแล้วมันเกิดจากการที่ Dollar Index มีการขยับปรับตัวสูงขึ้นอย่างมาก ถามว่าสูงขึ้นตรงนี้มันเกิดจากอะไรครับสำนักข่าวก็ยังให้เหตุผลว่าเฟดเนี่ยจะมีแนวโน้มในการขึ้นดอกเบี้ยอย่างแน่นอนเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อ ดอลลาร์ก็เลยรับปัจจัยสนับสนุนมากดดันราคาน้ำมันกับราคาทองคำเหมือนเดิมครับ บางคนถามต่อคุณแล้วเขาจะฟื้นหรือเปล่าครับเนี่ยจะฟื้นหรือไม่นั้นในวันนี้ก็ต้องมาติดตามกันดูนะครับนักลงทุนเพราะว่าจะสังเกตเลยว่าตลาดหุ้นเนี่ยไม่ได้เล่นประเด็นดังกล่าวเท่าไหร่เลย ไม่ได้ร่วงนะ2วันติดเหมือนที่ทองคำกับตัวน้ำมันทำโลใหม่ แปลว่าตลาดอาจจะยังไม่ได้แบบว่ากังวลใจอย่างแท้จริงกับในเรื่องของดอกเบี้ย หรือถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือตลาดเนี่ย price in ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือว่ามีการขานรับข่าวไปแล้วนั่นเองครับ นี่คือสถานการณ์ทั้งหมดที่เราได้นำมาฝากกันในช่วงเช้าวันนี้ สวัสดีครับ